IG ใบเตยเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังอยู่ในเรือนจำคนบันเทิงคอมเมนต์สนาน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ใบเตยสุธีวันต้องนอนคุกต่อหลังญาติได้ยื่นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาทประกันปล่อยตัวชั่วคราว แต่ศาลอาญาไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราว เนื่องจากเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก หากปล่อยชั่วคราวเกรงจะหลบหนี และก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าดีเจแมนและใบเตยสุธีวันเจอกันในรอบสองเดือนหลังต้องโทษ ดูซูบผอมและคล้ำขึ้นทั้งคู่ โดยวันนี้ดีเจแมนและใบเตยสุธีวันก็ได้เจอกันในรอบสองเดือนหลังต้องโทษคดีแชร์ลูกโซ่โฟเร็ก สามดี ซึ่งสังเกตว่าดูซูบผอมและคล้ำขึ้นทั้งคู่ ตอนเดินเข้าห้องพิจารณาคดี ทางด้านใบเตยสุธีวันก็ได้ร้องไห้ ขณะที่สามีโอบกอดให้กำลังใจภรรยา และล่าสุดใน IG ใบเตยสุธีวันนั้นก็ได้เคลื่อนไหวครั้งแรก หลังอยู่ในเรือนจำ คนบันเทิงคอมเมนต์สนั่น โดย IG ใบเตยสุธีวันนั้น โพสต์คลิปวิดีโอวันเกิดน้องเวทมนต์อายุครบสามขวบ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า พ่อกับแม่ของหนูรักหนูมากที่สุดในโลกนะลูก ทั้งสองคนฝากน้ามาบอกว่าขอให้หนูมีความสุขที่สุด มีแต่คนรักและเอ็นดู อย่าลืมทั้งสองคนนะลูกสุขสันต์วันเกิดน้องเวทมนต์แก้วตาดวงใจของป๊าป๊าแมนและแม่เตย แล้ววันหนึ่งจะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะ ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย